8 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเรากินไข่ติดกันได้ 14 วัน ส่วนเพื่อนคนไหนอยากลดน้ำหนักพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้นะคะ 1. ไขมันตัวดีจะเพิ่ม และไขมันตัวเลวก็จะลด ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองอุดตันได้ดีมากๆ 2. ภูมิต้านทานในร่างกายจะเพิ่มมากขึ้น โดยการทานไข่วันละ 1-2 ฟอง เราจะได้รับสารที่ชื่อว่าซีลีเนียม สารซีลีเนียมจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ต่อมไทรอยด์ทำให้เรามีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น 3. ความจำเราจะดีขึ้น พบว่าในไข่มีสารที่ชื่อว่าโคลีน สารโคลีนจะช่วยทำงานในระบบประสาทและสมองทำให้เรามีสมองที่มีความจำที่ดีมากๆ 4. กระดูกและฟันจะแข็งแรงขึ้น เพราะวิตามินดีในไข่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงได้ดีมากๆ 5. ผิวสวยใส ผมแข็งแรงขึ้น เพราะในไข่จะมีวิตามิน B คอมเพล็กซ์ซึ่งจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการทำให้ผิวเรามีความขาวใส และเส้นผมของเราก็มีความแข็งแรงขึ้นด้วย 6. สายตาของเราจะทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดภาวะการเกิดต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อม 7. ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น เพราะในไข่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราทำให้เราอิ่มเร็ว อิ่มนาน ลดอาการอยากของหวาน ช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดีขึ้น 8. ความเครียดของเราจะลดลง เพราะกรดอะมิโนที่อยู่ในไข่ จะไปกระตุ้นสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซีโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขเมื่อหลั่งออกมาจะรู้สึกผ่อนคลาย และอารมณ์แจ่มใสมากขึ้นค่ะ